ในครั้งนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิธีการพิมพ์ ยู วี นะครับหรือว่าพิมพ์โลโก้พิมพ์ภาพนะครับ ลงบนอะคริลิกนะครับไม่ว่าจะเป็นอะคริลิกสีใส อะคริลิกสีดำอะคริลิกสีต่างๆก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันได้ทั้งหมดนะครับเริ่มตั้งแต่คุณออกแบบจากในคอมพิวเตอร์และก็สั่งพิมพ์ออกมาเลยนะครับโดยคุณไม่จำเป็นต้อง create ตัว layer สีขาวนะครับในซอฟต์แวร์พิเศษของเรานะครับมันจะมันจะ detect ตัวขอบของขาวให้เราเองนะครับจากนั้นเราก็พิมพ์ออกมาได้เลยนะครับโดยพิมพ์ทั้งขาวนะครับเป็นการขาวรองพื้นนะครับแล้วก็มีการพิมพ์สีลงมาทับตัวชิ้นงานของมันนะครับหลังจากที่พิมพ์ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหมึกมันจะไม่มีวันแห้งนะครับจนกว่าจะมีการโดนแสง ยู วี ความยาวคลื่นสามร้อยเก้าสิบห้า นาโนเมตรหรือแสงสีม่วงที่เราเห็นกันอยู่ในภาพนะครับเมื่อพิมพ์ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับหมึกจะแห้งทันทีนะครับและก็สามารถนำไปส่งมอบให้กับลูกค้าหรือนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ชิ้นงานจะมีความทนทานและก็กันน้ำนะครับทนรอยขูดขีดนะครับหากเพื่อนๆสนใจที่อยากจะนำงานเข้ามาทดสอบนะครับหรือว่าชมการสาธิตการใช้งานของเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางข้างล่างนี้นะครับ